เอาละครับวันนี้จะมาเล่าเรื่องเฉินฉีเหม่ยหัวหน้าทีมสังหารของก๊กมินตั๋งหรือฉายาราชาแห่งการลอบสังหาร แต่วันนี้นะครับก่อนจะไปเรื่องเฉินฉีเหม่ยครับขอเฉลยเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ตัวจริงคราวก่อนก่อนนะครับผมเนี่ยลืมไปหลายจุดเลยนะครับก็จะเล่าเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นการผสมผสานบุคลิกตัวจริงในประวัติศาสตร์ให้เข้ากับบุคลิกในนิยายมากกว่าที่จะเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์แท้ๆนะครับเอาละครับเผื่อใครยังไม่ดูนะครับขอเล่านิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวเอกของเรื่องนี้คือสีเหวินเฉียงครับเป็นนักเรียนมหาวิทยาลัยปักกิ่งที่เข้าร่วมการประท้วงในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อมาถูกจำคุกสามปีทำให้ตัวเขานั้นรู้สึกว่าการประท้วงที่ผ่านมานั้นเป็นเรื่องไร้สาระมาก หลังจากออกจากคุกเขาก็มุ่งหน้าไปที่เซี่ยงไฮ้นครแห่งโอกาสในยุคนั้นที่นั่นเองนะครับเขาพบกับติงลี่คนขายสาลี่ในสลัมอันนี้มันเป็นเหมือนใครครับเหมือนกับชีวิตของตู้เย่ชิงนั่นเองครับหนึ่งในเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่เคยเล่าไปแล้วครับฉายาในตอนต้นนั้นเขาได้ชื่อว่าลูกแพรเย่ชิงก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นฉายาตู้หูใหญ่นะครับ โดยในชีวิตจริงของตู้เย่ชิงเนี่ยครับมีพี่น้องที่สนิทกันมากนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเพราะผมอ่านจากภาษาอังกฤษล้วนๆเลยนะครับสุยเป่าชูครับหรือฉายาว่ามิสเตอร์สุยชื่อเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสีเหวินเฉียงครับมิสเตอร์สุยกับสีเหวินเฉียงครับ ส่วนติ๊กลี่นั้นฝันอยากเป็นเหมือนกับฝงจิ้งเหยาครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในยุคนั้นในหนังนะครับ ซึ่งฝงจิ้งเหยาเนี่ยครับคือผู้ทรงอิทธิพลในเซี่ยงไฮ้ในยุคนั้นครับแต่ไปคบค้าสมาคมกับคุณนายทากามาดะที่เป็นสายลับญี่ปุ่นโดยคุณนายทากามาดะเนี่ยครับเป็นคนจีนที่ไปเติบโตที่ญี่ปุ่น นั่นก็คือแนวโน้มของฝงจิ้งเหยานั้นก็คือจางเสี่ยวหลินครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่ไปคบค้าสมาคมกับญี่ปุ่นครับที่เล่าไปในคลิปเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้คราวก่อนครับในขณะที่องค์หญิงตงเจินนั้นก็ไปเหมือนกับคุณนายทากามาดะนะครับซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วอีกนะครับ เอาละครับแต่จุดจบของมิสเตอร์สุยนะที่มาของสี่เหวินเฉียงครับไม่เหมือนกันครับ ในชีวิตจริงนั้นเขาแค่เคยวางแผนลอบสังหารจางเสี่ยวหลินนะครับแต่ไม่สำเร็จนะครับ ขณะที่เขาเสียชีวิตจากการโดนสายลับญี่ปุ่นสังหารแทนนะครับก็คือตายเหมือนในหนังเปี้ยเลยนะครับโอเคครับก็ถือว่าผมเฉลยแล้วแล้วกันครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับ เอาละครับวันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องเฉินฉีเหมยหัวหน้าทีมสังหารของก๊กมินตั๋งครับ บ่ายวันที่สิบแปดพฤษภาคมปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดในบ้านเลขที่สิบสี่ถนนตันจุยลู่แต่ในสมัยนั้นถนนสายนี้ยังใช้ชื่อเดิมว่าซาพอใสอยู่ในเขตเช่าของฝรั่งเศส เสียงปืนเหล่านี้เป็นการลอบสังหารผู้ที่ได้ฉายาว่าราชาแห่งการลอบสังหารหรือเฉินฉีเหมยนั่นเองเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งเขตเช่าฝรั่งเศสเร่งรุดมาถึงที่เกิดเหตุเจ้าของคดีคือนายตำรวจที่ชื่อว่าหวงจินหลงหรือหวงนาปุที่ในเวลาต่อมาเขากลายเป็นหนึ่งในสามเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้แห่งแก๊งชินปังอีกสองคนนี่คือตู้เย่ชิงกับจางเสี่ยวหลิน เฉินฉีเหม่ยนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นถึงสมาชิกระดับสูงของกลุ่มปฏิวัติหงเหมินหุยเขาถือเป็นระดับแขนขาของดอกเตอร์ซุนยัดเซ็นนอกจากนี้เขายังมีความสัมพันธ์อันดีกับแก๊งชิงปังแก๊งใต้ดินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในเซี่ยงไฮ้อีกด้วย ดังนั้นการตายของเขาย่อมไม่ธรรมดาและใครหน้าไหนล่ะที่จะกล้าปลิดชีพบุคคลสำคัญระดับนี้ เฉินฉีเหม่ยพื้นฐานเป็นคนเจ้อเจียง เขาเกิดในตระกูลพ่อค้าที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรมาก เกิดเมื่อเดือนมกราคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด สมัยเด็กนั้นเป็นเด็กเกเร ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง หลังจากที่ราชวงศ์ชิงลงนามสงบศึกกับต่างชาติในกรณีกบฏอี้เหอถวนทำให้ประชาชนยากจนลงอีก ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ประชาชนจีนไม่อาจทนต่อราชวงศ์ชิงได้อีกต่อไป จึงเริ่มก่อกบฏไปทั่วประเทศ โดยเริ่มต้นจากที่หูเป่ย ไปเหอเป่ย ถัดมาอีกสองปี เสียนถิงอี้นำกำลังชาวนาบุกที่ทำการอำเภอ สำนักงานเก็บภาษี และโบสถ์ฝรั่งหลายแห่ง ปีนั้นเองพี่ชายของเฉินฉีเหม่ยเพิ่งเดินทางกลับจากญี่ปุ่น พี่ชายของเฉินฉีเหม่ยเขาได้พบกับความเจริญแบบศิวิไลซ์ที่ญี่ปุ่น จึงเล่าเรื่องที่ญี่ปุ่นให้กับเฉินฉีเหม่ยฟัง นี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของราชาแห่งการลอบสังหาร ปีถัดมาปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เฉินฉีเหม่ยเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตที่เซี่ยงไฮ้มหานครแห่งโอกาส โดยเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นเสมียนในร้านค้าแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นเองเฉินฉีเหม่ยก็ได้เข้าเป็นสมาชิกของแก๊งชิงปังอีกด้วย ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ซุนยัตเซ็นเริ่มก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรจีน ชื่อจงกัวถงเหมินหุย โดยดรซุนยัตเซ็นเดินทางไปขอร้องเพื่อรวมกับสมาคมซิงจงหุย สมาคมหว่าซิงหุย และกวงฝูหุยเข้าด้วยกัน โดยเหล่าพันธมิตรนี้ใช้ชื่อว่าถงเหมินหุย ได้กำหนดให้ใช้กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกลาง แต่แล้วในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ด้วยความช่วยเหลือของพี่ชาย เฉินฉีเหม่ยในวัย ยี่สิบแปด ปีก็ได้รับโอกาสไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น เขาเลือกเรียนโรงเรียนนักเรียนตำรวจ แต่เขาไม่ได้เรียนแบบเอาจริงเอาจังเท่าไหร่นะ เพราะสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาตอนนั้นคือเหล่ามิตรสหายนักเรียนชาวจีนในญี่ปุ่นที่กำลังมุ่งมั่นวางแผนเพื่อล้มเจ้า ที่โตเกียวนี่เองเขาได้พบกับเจียงไคเชกขณะที่ตอนนั้นเฉินฉีเหม่ยนั้นอายุ สามสิบ ปี แต่เจียงไคเชกนั้นอายุแค่ สิบเก้า ปี เจียงไคเชกนั้นมาเรียนวิชาทหารที่ญี่ปุ่น ทั้งคู่ได้สาบานเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน เนื่องจากทั้งคู่นั้นมาจากเจ้อเจียงเช่นกัน และตอนนั้นนั้นเจียงไคเชกก็นับถือเฉินฉีเหม่ยเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เขายังได้ร่วมเป็นสมาชิกพันธมิตรของถงเหมินหุยอีกด้วย ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก เจียงไคเชกกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด แต่เขามักจะรับงานจากแก๊งชิงปัง เพื่อบุกไปในคุกเพื่อชิงตัวนักโทษของแก๊งชิงปังและนักโทษการเมือง โดยเขาลือว่าเฉินฉีเหม่ยนี่เองเป็นคนพาเจียงไคเชกไปรับงานกับแก๊งชิงปัง ต่อมาเจียงไคเชกก็รับงานฆาตกรรม รีดทรัพย์และปล้นสะดม โดยมีหลักฐานเป็นบันทึกของตำรวจอย่างเป็นทางการ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ดรซุนยัตเซ็นสั่งให้เฉินฉีเหม่ยกลับไปที่จีนเพื่อวางเครือข่ายคณะปฏิวัติในลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง อันประกอบไปด้วยเทียนจินเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง โดยเขาเป็นคนประสานงานกับซ่งเจียหลงและฐานเหลินเฟิงเพื่อร่วมก่อตั้งกองกำลังติดอาวุธ แต่การปฏิวัติครั้งนั้นล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า กลุ่มพันธมิตรส่วนใหญ่ต้องหนีเข้าไปในที่เวียดนาม ในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เกิดการปฏิวัติอู่ชาง หรือเรียกกันง่ายๆว่า สองสิบ เนื่องจากเกิดขึ้นในวันที่ สิบ เดือน สิบ ขณะที่ชื่ออย่างเป็นทางการคือการปฏิวัติซินไห่ เนื่องจากปฏิทินจันทคติในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นั้นชาวจีนเรียกว่าปีซินไห่นั่นเอง ในเช้าวันที่ สาม พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทั้งเมืองเซี่ยงไฮ้เงียบสงัด ร้านรวงปิดเงียบ เฉินฉีเหม่ยนำกองกำลังต่อต้านแมนจู ได้รวบรวมผู้คน สามพัน คนจากแก๊งชิงปัง จนขุนนางราชสำนักที่คุมกองกำลังต่างต้องหลบหนีเอาตัวรอดอย่างจ้าละหวั่น รวมถึงหลานชายของหลี่หงจางที่คุมกำลังทหารอยู่ที่เจียงหนานในเวลานั้น พร้อมประกาศว่าเซี่ยงไฮ้เริ่มต้นการปฏิวัติแล้ว เฉินฉีเหม่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพว่าการแห่งเมืองเซี่ยงไฮ้ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ดอกเตอร์ซุนยัตเซนเดินทางกลับมาที่จีน นำผู้แทนจาก สิบเจ็ด มณฑลที่ประกาศแยกตัวเป็นอิสระมารวมตัวกันที่นานจิง เตรียมตัวจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว โดยเลือกดอกเตอร์ซุนยัตเซนเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาล แต่ก่อนการเจรจาระหว่างพันธมิตรถงเหมินหุ้ยกับราชวงศ์ชิง ในวันที่ สิบสี่ มกราคม เกิดการแตกแยกกันภายในพันธมิตร ระหว่างถงเหมินหุ้ย กลุ่มของเฉินฉีเหม่ยกับเถาเชิงจังของสมาคมกวงฝูหุ้ยที่มารวมตัวกันเพื่อล้มล้างราชวงศ์ชิง แต่เกิดขัดคอกันเอง เพราะเถาเฉิงจังนั้นต้องการสนับสนุนหยวนซือไข่มากกว่าดอกเตอร์ซุนยัตเซน เถาเฉิงจังนั้นเขาเป็นคนที่จริงจังในเรื่องปฏิวัติอย่างมาก และมุมมองที่แตกต่างจากเฉินฉีเหม่ยโดยเฉพาะการที่เฉินฉีเหม่ยสนิทสนมกับพวกองค์กรใต้ดินอย่างชิงปัง และมีพฤติกรรมเที่ยวบ่อนเที่ยวซ่องเป็นประจำ โดยความจริงทั้งคู่ไม่ถูกกันตั้งแต่เป็นนักเรียนที่ญี่ปุ่นทั้งคู่แล้ว โดยครั้งนั้นมีแนวคิดคือเฉินฉีเหม่ยนั้นกำลังได้ขึ้นเป็นผู้ว่าเจ้อเจียง แต่เหล่าพันธมิตรและเถาเฉิงจังนั้นไม่เห็นด้วยกับการที่ยกตำแหน่งสำคัญนี้ให้เฉินฉีเหม่ย ดังนั้นเฉินฉีเหม่ยจึงเลือกที่จะกำจัดเขา แต่คนที่ลงมือฆ่าเถาเฉิงจังกลับไม่ใช่เฉินฉีเหม่ย แต่กลับกลายเป็นน้องชายร่วมสาบานของเขาคือเจียงไคเชกนั่นเอง เหตุการณ์เริ่มต้นในประมาณตีสองของวันที่ สิบสี่ มกราคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เจียงไคเชกพบหวังจู่ชิง ฝ่าความมืดตรงเข้าไปที่โรงพยาบาลในเขตเช่าฝรั่งเศส เมืองเซี่ยงไฮ้ ทั้งสองเดินเข้าไปในห้องคนไข้ที่มีเถาเฉิงจังนอนครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ และเป็นหวังจู่ชิงที่ลั่นไกยิงที่หน้าอกของเถาเฉิงจัง และเจียงไคเชกคอยซ้ำ เถาเฉิงจังตายคาที่ด้วยวัยเพียง สามสิบสี่ ปี ไม่กี่วันถัดมา หวังจู่ชิงก็ถูกพบกลายเป็นศพ ทำให้เกิดข่าวลือขึ้นว่าเป็นการล้างแค้น แต่ข่าวบางกระแสกลับเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆ่าปิดปากโดยเฉินฉีเหม่ยและเจียงไคเชกมากกว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง มีจดหมายเปิดผนึกไปถึงดอกเตอร์ซุนยัตเซนประณามการแตกหักกันภายในพันธมิตรถงเหมินหุ้ย ดอกเตอร์ซุนยัตเซนขณะนั้นอยู่ที่นานจิงออกกฎหมายชี้แจงยกย่องเถาเฉิงจังว่าเป็นระยะเวลาอันยาวนานที่เขาคอยวิ่งเต้นช่วยเหลือกันมายาวนาน และขอให้เจ้าหน้าที่หาตัวคนร้ายมาเพื่อปลอบโยนจิตใจเหล่าวิญญูชน สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือลูกน้องของดอกเตอร์ซุนยัตเซนนั่นเองแหละคือคนร้ายนี่เองหรือเปล่า วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เจียงไคเชกถูกสั่งให้นั่งเรือจากเซี่ยงไฮ้ไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น ในบันทึกส่วนตัวของเจียงไคเชกระบุว่าการสังหารเถาเฉิงจังนั้นเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการไว้วางใจ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ยงลู่ไทเฮาพระมารดาของฮ่องเต้ปูยีก็ประกาศสละราชบัลลังก์ วันที่ หนึ่ง เมษายน ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ดอกเตอร์ซุนยัตเซนก็ยอมลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อเปิดทางให้มีการเจรจาสันติภาพกับหยวนซือไข่ แต่เมื่อหยวนซือไข่กุมอำนาจบริหารประเทศไว้ในมือได้แล้ว เขากลับสั่งย้ายทำเนียบรัฐบาลจากนานจิงไปอยู่ที่เปยจิง และขึ้นเป็นประธานาธิบดีเฉพาะกาลแทนดอกเตอร์ซุนยัตเซน มีนาคมปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ประธานาธิบดีหยวนซือไข่เริ่มลงมือกำจัดศัตรูทางการเมืองโดยเฉพาะสมาชิกพรรคก๊กมินตั๋ง ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ซ่งเจียเหลินถูกยิงตายที่สถานีรถไฟเซี่ยงไฮ้เป็นเหยื่อรายแรกที่เป็นสมาชิกของถงเหมินหุ้ยที่ถูกลอบสังหาร เมื่อดร.ซุนยัตเซ็นรู้ข่าวก็รีบเดินทางกลับจากญี่ปุ่นทันทีและประกาศกร้าวว่าเขาต้องกำจัดหยวนซือไข่ให้ได้ แต่ตอนนั้นหยวนซือไข่กำลังวางแผนถอนรากถอนโคนพรรคก๊กมินตั๋งให้สิ้นซากอยู่แล้ว ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เฉินฉีเหม่ยประกาศให้เซี่ยงไฮ้เป็นรัฐอิสระ แต่กองทัพจากปักกิ่งก็บดขยี้กองทัพปฏิวัติเซี่ยงไฮ้จนพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว เฉินฉีเหม่ยต้องหนีตายกลับไปที่ญี่ปุ่นอีกครั้ง ก่อนที่จะลอบกลับมาที่เซี่ยงไฮ้อีกครั้ง และตั้งกองกำลังอย่างลับๆที่เซี่ยงไฮ้อีก หลังจากที่เขาหลบหนีกลับจากญี่ปุ่นเข้าจีนในปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ตอนนี้เมืองเซี่ยงไฮ้มีเครือข่ายลับของหยวนซือไข่เต็มไปหมดทั้งเมือง เฉินฉีเหม่ยเริ่มต้นภารกิจลับด้วยการไปลอบสังหารคนของหยวนซือไข่ โดยเริ่มต้นสังหารผู้ว่าราชการจังหวัด ต่อมาก็ส่งแจกันระเบิดไปให้ที่บ้านเหล่าคนที่สนับสนุนหยวนซือไข่ รวมถึงการลอบฆ่าเซียลุยฟังผู้จัดการหนังสือพิมพ์เซี่ยงไฮ้ที่เป็นกระบอกเสียงให้หยวนซือไข่ด้วย วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ดร.ซุนยัตเซ็นแต่งงานกับซ่งชิงหลิงที่โตเกียว ปีนั้นหยวนซือไข่วางแผนให้ตัวเองขึ้นเป็นฮ่องเต้แต่ละวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า มือขวาที่หยวนซือไข่ถูกส่งมาปกครองเมืองเซี่ยงไฮ้คือเจิ้งเหวยเฉิงกับถูกลอบสังหารด้วยระเบิดโดยลูกน้องของเฉินฉีเหม่ยที่สะพานไปตู้ในเซี่ยงไฮ้ ตอนนี้เฉินฉีเหม่ยใช้วิธีการลอบสังหารเพื่อสังหารบุคคลสำคัญจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นอดีตเพื่อนร่วมคณะปฏิวัตินักเลงหรือศัตรูทางการเมืองที่สนับสนุนหยวนซือไข่ทั้งหมดแต่การที่เฉินฉีเหม่ยลอบสังหารคนของหยวนซือไข่นั้นก็ทำให้หยวนซือไข่นั้นตัดสินใจตามล่าเฉินฉีเหม่ยเช่นกัน โดยสั่งให้จางซงฉางผู้ว่าราชการกองทัพเซี่ยงไฮ้ไล่ล่าเฉินฉีเหม่ย ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปีคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เฉินฉีเหม่ยตอนนั้นพักอยู่ที่บ้านพักของชาวญี่ปุ่น ชื่อยามาดะจุนซาบุโร่ เฉินฉีเหม่ยนั้นถูกวางแผนซ้อนแผนอีกทีโดยอ้างว่าชาวญี่ปุ่นจะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินกับพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งชาวญี่ปุ่นมักจะให้ความช่วยเหลือดร.ซุนยัตเซ็นอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วทำให้เฉินฉีเหม่ยนั้นยอมเผยตัวแต่ตัวเฉินฉีเหม่ยเองกลับถูกฆ่าโดยนักฆ่าที่เป็นลูกน้องของหยวนซือไข่ที่ส่งไปลอบสังหารนั่นเอง ในพิธีศพของเฉินฉีเหม่ยมีผู้คนนับหมื่นไปร่วมงานโดยมีคนเห็นดร.ซุนยัตเซ็นเดินทางไปร่วมเคารพศพด้วย วันต่อมาศพก็ถูกฝังไว้ที่เมืองหูโจวมณฑลเจ้อเจียงและกลายเป็นผู้พลีชีพแก่คณะปฏิวัติในที่สุดราชาแห่งการลอบสังหารก็ถูกลอบสังหารเสียเองอย่างไรก็ดีด้วยคำสาบานของเจียงไคเชกก็ทำให้เจียงนั้นรับเอาหลานของเฉินฉีเหม่ยมาเลี้ยงดูสองคนคือเฉินลี่ฟูกับเฉินปั้วฟูต่อมานะครับทั้งคู่ครับกลายเป็นหัวหน้าหน่วยเสื้อเชิ้ตน้ำเงินหรือหัวหน้าหน่วยสายลับนั่นเองโดยทั้งคู่นั้นถือเป็นปูชนียบุคคลสำคัญของพรรคก๊กมินตั๋งอีกด้วย เอาละครับก็จบแล้วครับเรื่องของเฉินฉีเหม่ยหัวหน้าทีมลอบสังหารของก๊กมินตั๋งนะครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่ครับถ้าชอบใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับถ้ามีผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ